รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 5,000 บาท ในปลายปี 2020 สวัสดีมิรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำ 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 5,000 บาท ซึ่งจะมีรุ่นไหนกันบ้างเอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Realme C17 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ค่า refresh rate ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 90 Hz ด้วยกันนะฮะ ในด้านของหน้าจอครับหลายๆคนอาจจะมองว่าในงบประมาณ 5,000 บาทเนี่ยควรที่จะได้จอความละเอียดที่ Full HD Plus แล้วหรือเปล่า ถ้าเทียบกับท้องตลาดไทยนะครับงบ 5,000 บาทเนี่ยได้จอ HD Plus เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับไม่ได้ถือว่าด้อยจนเกินไปนะแถมรุ่นนี้ยังมีค่า refresh rate มาให้สูงถึง 90 Hz ด้วย ใครที่ชอบเล่นเกมครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ส่วนในด้านของระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย Realme UI CPU เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 460 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 1.8 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ไหลลื่นหายห่วงแน่นอนนะครับส่วนในด้านการเล่นเกมตัวนี้ก็พอเล่นเกมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ที่ภาพกราฟิกไม่ได้สูงมาก บอกได้เลยครับว่าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะฮะมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ Quad Camera ตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลและก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของเรื่องกล้องครับ Realme เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะอัดสเปคมาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร และที่สำคัญครับเลนส์กล้องต่างๆครับให้มาครบเลยนะครับทั้ง 4 เลนส์ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide เลนส์ macro หรือว่าเลนส์ depth เองเนี่ยก็มีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับถึงแม้ว่าในด้านของความละเอียดเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์จีนบางแบรนด์นะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ นอกจากจะให้ความจุแบตเตอรี่มาเยอะแล้วนะครับรุ่นนี้ยังแถมชาร์จเร็วมาให้เราอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะในด้านของแบตเตอรี่เนาะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวนี้เนี่ยวางอยู่ตามช็อปออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับก็จะเป็นความจุที่แรม4 GB ROM 64 ราคาที่วางจำหน่ายกันครับจะอยู่ที่ 4,999 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจเนี่ยสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะและนี่เลยครับก็คือ realme C17 Oppo A53 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาที่ 90 Hz ด้วยกันนะครับ ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับที่ให้ค่า refresh rate มาสูงถึง 90 Hz พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย Color OS เวอร์ชัน7.2 จากทาง Oppo CPU เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 460 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 1.8 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 ในด้านของการใช้งานทั่วๆไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ไหลลื่นมากๆครับในด้านของการเล่นเกมเอง ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่ภาพกราฟิกไม่ได้สูงมากนะครับตัวนี้ก็พอที่จะเล่นได้ไหลลื่นเลยนะฮะมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ Triple Camera โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับพร้อมด้วยเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของเรื่องกล้องครับแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่า Oppo ครับกล้องเซลฟี่เนี่ยจะต้องโหดมากๆเลยนะครับและที่สำคัญครับรุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาถึง 16 ล้านพิกเซลนะครับในด้านของความละเอียดและก็ความสวยงามเนี่ยบอกได้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับสำหรับคนซื้ออย่างเราๆนะครับได้แบตเตอรี่ความจุเยอะแล้วยังแถมชาร์จเร็วมาให้อีกด้วยนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวนี้เนี่ยก็จะวางจำหน่ายตามท้องตลาดออนไลน์ทั่วๆไปนะครับโดยรุ่นที่วางจำหน่ายครับก็จะเป็นความจุที่แรม4 GB ROM 64 ราคาที่สามารถหาซื้อได้นะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ 4,880 บาทประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจยังไงสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะนี่เลยครับก็คือ Oppo A53 Redmi Note 9 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 แน่นอนครับในด้านของหน้าจอตัวนี้เป็นจอความละเอียด Full HD Plus แล้วนะครับ ใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์นะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ส่วนในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน12 CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ไหลลื่นมากๆเลยนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย MediaTek Helio เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าบอกได้เลยว่าตัวนี้ครับเทียบเท่ากับ Snapdragon Series 6 บางตัวได้สบายๆเลยนะครับใครที่เอาจะเอาไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้หายห่วงเลยนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 4 ตัวนะครับ Quad Camera โดยตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ f 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f 2.3 เป็นกล้องเลนส์ปกตินะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าในด้านของความละเอียดต่างๆครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มครับ 48 ล้านพิกเซลในงบประมาณไม่เกิน 5,000 เนี่ยหาได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะ ดังนั้นใครที่อยากจะถ่ายรูปชัดๆละเอียดละเอียดนะครับแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ก็ค่อนข้างครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้แบตอึดแถมชาร์จเร็ว CPU ก็ใช้ได้นะครับในด้านของกล้องเองก็จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายตามช็อปออนไลน์ทั่วๆไปนะครับรุ่นความจุเริ่มต้นครับก็จะเป็นรุ่นแรม3 GB ROM 64 ราคาที่สามารถหาซื้อได้ครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ 4,400 ถึง 4,700 บาทประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะเพิ่มงบเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถขยับขึ้นไปเป็นรุ่นแรม4 GB ROM 128 โดยราคาที่วางจำหน่ายครับจะอยู่ที่ 5,199 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะและนี่เลยครับก็คือ Redmi Note 9 Infinix Note 8 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.95 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ในด้านของหน้าจอครับบอกได้เลยว่ามือถือรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะจอใหญ่พอสมควรเลยนะ แต่ในด้านของความละเอียดครับอาจจะมองไว้เป็นข้อสังเกตนิดนึงเนื่องจากว่าหน้าจอมันใหญ่แต่ความละเอียดเป็นแค่ HD+ นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน7.1 CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Helio G80 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 แน่นอนครับในด้านของ CPU ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแรงเทียบเท่ากับ CPU Snapdragon Series 6 บางตัวเลยนะครับดังนั้นการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมบอกได้เลยว่าหายห่วงเลยนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 4 ตัวด้วยกันนะครับโดยตัวหลักครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 1.73 บวกไปด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลเลนส์ depth sensor 2 ล้านพิกเซลแล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้จะให้มา 2 ตัวนะครับโดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1440p 30 frame rate หรือว่า 2K นั่นเองนะครับในด้านของความละเอียดครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวหลักกล้องหลังครับ 64 ล้านพิกเซลในงบประมาณนี้ค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากๆเลยนะครับแถมกล้องหน้าเนี่ยยังเป็นกล้องคู่อีกต่างหากนะครับเหมาะสำหรับใครที่จะเอาไปถ่ายหน้าชัดหลังละลายเซลฟี่บอกได้เลยว่าสบายมากเลยนะครับเนื่องจากกล้องหน้าเนี่ยมีเลนส์ depth sensor ให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ แน่นอนครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอใหญ่แบตเตอรี่ก็ต้องให้มาเยอะเป็นธรรมดานะครับมาดูในด้านของราคาครับโดยตัวนี้จะมีวางจำหน่ายเฉพาะช่องทาง Lazada เท่านั้นนะครับโดยความจุที่วางจำหน่ายครับก็จะเป็นความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM 6 GB ROM 128 ราคาที่เจ้าตัวนี้เปิดตัวมาครับจะอยู่ที่ 4,590 บาทเท่านั้นเองนะครับและนี่เลยฮะก็คือ Infinix Note 8 Poco M3 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3 พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลยส่วนในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้า ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน12 CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 662 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ Triple Camera โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ บวกมาด้วยเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ f2.1 เป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 1080p 30 frame rate ในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ซึ่งบอกได้เลยครับว่าในงบประมาณนี้หาค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะที่จะได้แบตเตอรี่ 6,000 มาพร้อมกับ fast charge อีกด้วย และที่สำคัญเลยครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะมองว่าแบตเตอรี่มันเยอะขนาดนี้น้ำหนักมันจะต้องเยอะตามแน่นอนเลย บอกได้เลยครับว่ามือถือรุ่นนี้หนักเพียงแค่ 198 กรัมเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับใครที่มองว่ามือถือแบตเตอรี่เยอะๆเนี่ยมันจะต้องหนักอย่างแน่นอนบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดครับเพราะว่ามือถือรุ่นนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรเลยนะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดย Poco M3 ตัวนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยจะเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 64 ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3,999 บาท ส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 4 GB ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 4,499 บาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็จะวางจำหน่ายในช่องทาง Lazada นะครับในระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 ธันวาคมนี้นะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Poco M3 เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 5,000 บาท ในช่วงปลายปี 2020 แบบนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับหรือคุณผู้ชมคนไหนครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือทั้ง 5 รุ่นนี้เพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารในแวดวง IT ก็สามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m ม อัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย